โฟคิงเปิดใหม่โฟคิง Dynamic มาถึงก็สามารถเลือกโรงเรียนได้เลย มีสี่โรงเรียนสี่สถาบัน ผู้เล่นใหม่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าของแจกเนี่ยเยอะมาก อาวุธเลือกได้หนึ่งชิ้นและที่สำคัญไม้คีร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไอเด็กดนคนดีมีคนเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะครับสามทุ่มแปดนาทีนะครับผมนี่คน on ก็จะประมาณนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะทุกคนอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าของแจกเนี่ยอย่างเยอะเลยนะครับน้องๆสำหรับใครอยากเล่นลิงก์ดิสอยู่ด้านล่างนะเอางี้เราอยากซื้ออะไรก่อนอาวุธก่อนไหมนี่อาวุธนี่เราดูอาวุธก่อนมีดมันยังเหลืออุ้ยมันมีหมดด้วยเหรอที่มันมันของโกงหมดเลยอ่ะเอาปืนก่อนกระบอกหนึ่งเลย ปืนยิง stun หนึ่งกระบอกนะครับมาซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าไอ้ไม้ไม้ของประเทศเนี่ยซึ่งไม่ต้องไม้ donate ก็ได้นะคีร้อยหมดแต่ว่าไม้ donate มันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์มีอะไรต่างๆที่มันเยอะกว่าไม้ปกตินิดนึงนะทุกคนเอาไม้นี้แล้วกันมันดูสะอาดตาสุดละนี่โอเคเรียบร้อยอ่ะเอามีดนี้อันหนึ่งแล้วกันเอาไว้เล่นนะครับของโกงโปรโมชั่นกาชาสองร้อยบาทรับไปเลยห้าสิบลูกเหรอเอาสักสองสองปะ ชุดปีหนึ่งเป็นงี้เหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเป็นเด็กช่างคือให้กูเป็นงี้เสียเส้นเส้นเสียเลยอันนี้เป็นพวกของเล่นต่างๆนะครับบัตรปงบัตรปีเนี่ยกู กูขึ้นปีสองเลยชุดปีหนึ่งเป็นงี้กูขึ้นปีสองเลยอ่ะขึ้นปีสามเลยได้ปะวะเอ้ยขึ้นมาถึงมันขึ้นปีสี่ได้เลยนี่หว่านายเรียนไหนเนี่ยแต่งตัวแบบแนว
อินอิน
bad boy เนี่ย
อิน อิน
โอเคโอเคเอ้ยเราเราเอ้ยเราขอเราขอไปเล่นด้วยได้ไหมเรามาคนเดียวเนี่ยวันเนี้ย
อินหมดเลย ได้เพื่อน
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อนเพื่อน ไปไป เอ เอฟ เค ก่อนนะ
ไปโอเคได้ได้ได้นายนาย
ไปรับไปรับเพื่อนก่อนไปรับเพื่อนก่อน
นาย mark จุดบอกเราดิเพื่อนตรงไหนอะ
รถสวยจริง
สวยแต่ว่าความแรงไม่ค่อยว่ะ
ต้องจูนต้องจูน
เออเรามีกล่องจูนอยู่นี่หว่ามันแจกอยู่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเบรกแตกไอ้เหี้ยโอ้ย
เฮ้ย
โทษทีเพื่อนโอ้น้ำวงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน ไอ้เหี้ย
รถคว่ำเหรอพี่
อันนี้มันที่ เอ เอฟ เค เหรอเนี่ยเดี๋ยวผมพาวใหม่เลยแล้วกันรถนะครับ พาวใหม่แม่งเลยนี่นะครับรวยอะใช้เสร็จแล้วทิ้งยังใช้เสร็จแล้วทิ้งเพื่อน ไปไหนต่อเพื่อนเพื่อนนายมายังอะ
ไปมาแล้วมาแล้วไปบูเลยไปบูเลย
บูอยู่ตรงไหนอะเพื่อนเราไม่รู้อะ
เอามาใครเพื่อน
มันไปเหมืองไปดันอวงดันอาวุธเปล่าเพื่อน
อยู่โรงเรียนอื่น กนกเหรอกนกเหรอ
บูไม่มีคนเลย
กน ก กนกเพื่อนกนกกนกกนก
ไปเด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 นำเลยบอกให้เราคันนั้นนำเลย แล้วคันนั้นขายไก่ย่างครับเปล่าอ่ะ คือผมมีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยฮะ
หาแดกกันมาเป็นปีๆกว่าจะมีเว้ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าตอนนี้ผมจะไปกันหนกนะครับเพราะว่าทุกที่ที่ผมไปผมมีแก๊งเว้ย
น้ำมันกูเต็มถังอยู่ในแท้งเว้ย
ผมฟังโฟแบงเยอะนะครับช่วงนี้อาจจะหลอนๆนิดนึงนะกนกก็ไม่มีคนนะครับน้องๆ
เขาชื่นใช่ไหมได้พี่ได้
อ่ะอยากโดนกระทืบอยาก โดน ก็ คือแก๊งเราเยอะด้วยเนี่ยหลายตัวเลยเนี่ยหลายโตสวัสดิการคิวตรงนี้นี่โดนสปาร์ต้าฟันนะเนี่ย
ไปดิเพื่อนไปดิไปดิ
ไปรถบัสไปด้วยไปด้วยเพื่อนไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวบ้าเบลบ้า
เบลเบ
ไปด้วย
สวยจัดไปไหนอะไปไหนกันนะไปไหนกันนะ
ลกูขับเองเพื่อนเบลกูขับเองเบลกูขับเองเบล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 
ไปเหมืองไปเหมือง
หรอพี่เบลไปไหนอะพี่
เหมืองเหมืองเหมือง
ไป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 เอาเหมือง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 
ถ้าจะไปไหนกันเขาไม่บอกกูเนี่ย
รัดเข็มขัดให้แน่นนะครับได้เวลาต้องรถต้องแล่นละเหมืองมันจะมีคนเหรอเพื่อน
ไปไปเหมืองไอสัตว์ไปเหมือง
อะไรอีกอะไรอีกมีคนน้อยใจว่าอะไรตอนมึงดูดิเพื่อน ตอนจันเจ้าไม่ใช่ครับไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไอ้คองมือเคลียร์เลยไอ้คองมือเคลียร์เคลียร์โดดเลยไอ้คอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถบัสเหินรถบัสเหิน
โอ้คนเยอะจัด
เชื่อในเหมืองคนเยอะจัดเลย
ไอ้คองอ้อแล้วคองไปไหนแน่เจ้า โอ้ ล้าวเลย
โหเหมืองเหมืองเหมืองคนเยอะจัดเหมืองเหมืองคนเยอะจัด
ไอ้เหี้ยกูจะตายเบล
กูลงเลยล่ะกูลงลุยเลยล่ะไม่ได้ปะทะมานานแล้วด้วยเกือบครึ่งเดือนนะครับไม่ได้ปะทะมานานโอ้โหลงมาก็กระทะกันเลยเหรอ โอ้โหพี่ เอ้ยเอ้ยหลบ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 โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่เอ้ยสีไหนเป็นสีไหนเนี่ยเฮ้ยพวกไหนเป็นพวกไหนเนี่ย งงไปหมดละไอ้โดมมันงงไปหมดละ <laughs> กูขอขึ้นที่สูงก่อน ปึ้ง ปึ้งหลบก่อนใจเย็น ไม้ที่นี่มันกี่ร้อยระวังระวังระวัง ใจเย็นใจเย็น กูขออนุญาตเสยเสย
ใครเนี่ยมันตีบนหัวกูเนี่
เสยเติ้งเลย
ยระวังหัวกูด้วยดิเฮีย
เสยเติ้งเลยเอ้ยเหี้ยโดนเพื่อนโดนเพื่อนกูกลัวเพื่อนตายแล้วเนี่ยไอ้ไอ้นี่เด็กบูไอ้นี่เด็กบู
ตายขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไอ้นี่เด็กไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
อะไรนะครับอันนี้แอดมินเหรอครับ
ครับผม
อ๋อนึกว่าเด็กบูครับผม <laughs> เอานี่ไงเด็กบูมาไอ้เหี้ยนี่สีแดง เอ้ารอเหี้ยอะไรอ่ะรอเหี้ยอะไรอ่ะตายหนึ่ง รอเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโหมึงโดดหนีอย่างนี้เลยเหรอ ตายสอง ตายสอง
โอเค
ตายสอง เฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบเราต้องปิดตัวชุบเว้ยอ่ะทุกคนดูผมนะผมเรียนวิชาฝึกตัวชุบมา
อะไรเดี๋ยว
เรียนวิชาฝึกตัวชุบมา กระทืบกระทืบกระทืบเออสวยไอ้นี่โดนผมเตะลงรถนะ ปื้บเตะปากล่วงรถถอยรถออกเป็นไงล่ะเพื่อนกระทืบเลยเพื่อน สวย สวย เฮ้ยลูกพี่มันเกิดปัง
ความไม่ไก่เจนเป็ดป่ะ
อ่ะเอาเลยเพื่อนเอาเลยเต็มที่เต็มที่เต็มบบทุกระบบมันจบที่บังอยู่แล้ว
คนนัวจัดเลยเพื่อน
เออจะอีโก้ทำไมวะมึงฟังพี่เขาได้
นัวนัวมากเพื่อนนัวมากเพื่อนเราเองเราเอง ปัง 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 เฮ้ยปังเฮ้ยหลบได้ปังตาย ปึ๊บปังสวย สวยจัดนะครับเพราะว่าเจอผมมือไม้ อีเทคนะครับน้องๆอุ้ยมันมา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  โอ้โหเยี่ยเหมือนฝูงซอมบี้อ่ะ เสียเงินในบัญชีในธนาคารเปลี่ยนคนที่เรากลายเป็นซอมบี้เป็นซาตานมา กูก็ไม่รู้อะไรจะจริงไม่จริงจะเทวาพญามารตาย
มันไปทำอะไรอ่ะ
นี่ไง นี่แค่ไม้บวกศูนย์ยังโหดขนาดเนี้ย ไม้บวกห้าก็เหมือนกันแหละเฮียเพราะมันกี่ร้อย มา มา เฮ้ยโป่งโอ้โห เหมือนกูแบบเป็นเวท เจ เค เป็นดุ๊กแบบเลสโตสอะเลสเตอร์อะ อีเชี่ยมันจะโหดอะไรเบอร์นี้วะเอายังยังไม่จบยังไม่จบเด็กเกงดำประชาช่วย ประชาช่วยหัวขึ้นมึงดูไม้ไม้ไม้ร้อยกู มึงดูไม้ร้อยกู อุ้ยไอ้เหี้ยตีทิบ โป้งไม้ร้อย โป้งไม้ร้อยโป้งไม้ร้อยเหี้ยเอ้ย กูนึกว่าแต่กูเป็นตัวแข่งอ่ะ
ไม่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 มีไม่มีไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
อยากโดนแบบสองหนึ่ง
ลงมาหน่อยเด
ไม่มีครับไม่ลงครับ
อยากโดนสองหนึ่ง
ไม่มีครับลงสองหนึ่งไปหาตามสองหนึ่งเลย
ชายหญิงสวิงกิ้งก็ได้
เฮ้ยอันนี้ชอบเฮ้ย
<laughs>
ไปไปไปก็ไปกินมาม่าต่อไปไปไป
ข้างบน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 
อืม อืม
หล่อมาแก้ได้ป่ะมาแก้ได้ป่ะอยู่เนี่ย
มามามาสองหนึ่งเลยมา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  มาเร็วมาเร็ว <laughs> ขับลงไปไหนนะ มาเร็วสองหนึ่งไม่มีใครแล้วมา เรียบร้อยสวยไอ้นี่สวย ไปก่อนเลยหนึ่งตัว
ไม่ใช่เหรอ
ไปก่อนเลยหนึ่งตัว อืม แม่งไม่ตาย มา
เพื่อนมาเร็วอ่ะ
สองหนึ่งเลย
ไอ้กูโชว์เดี๋ยวกูโชว์
นับหนึ่งถึงสิบจะลงไม่ลง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
รีบตีปืนใครจะตีอ่ะไม่ใช่ผมนะหนึ่ง
ขับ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 ไปหนีไป
เฮ้ยแม่งไม่ล่วงได้ไงอ่ะ
ไปเร็ว
เชี่ยแม่งไม่ล่วงโอ้โหยิงเข้ากลางตัวกลางลำตัวเหี้ยปืนปลอมมั้งวะ
ในมีล็อก
ไม่ไม่มีไม่มีไอ้มีมีตัวซี
เอ๊ะมีมีมี
ปล่อยปล่อยกูหนึ่งหนึ่ง
มีตัวซี
กูโชว์เองกูโชว์เองกูโชว์เอง
โอ้โหมีแต่คนอยากโชว์
กูโชว์เองกูโชว์เอง
มีแต่คนอยากโชว์
โชว์เองกูโชว์ กูโชว์เองกูโชว์เอง
มีแต่คนอยากโชว์ นี่ไงไม้จม
โอ้ ไม่เล่นเลย
<laughs> ไม้จมไม้จม
เฮ้ย
โอ้ไม่เคยชนนะเว้ย
เฮ้ย
โอ้สภาพไปแค่
เว้ย
เออ
พังไอ้เหี้ยซ่อมไอ้สัตว์ซ่อมไอ้
เชี่ย <laughs> ใครไม่เชฟเอสวะไรเหี้ย
ช่างก่อสร้างช่างก่อสร้าง
นี่ใครอยู่ในรถปะเนี่ย
ช่างก่อมาซ่อมรถไอ้เหี้ย
ติดอ่ะพวกมึงอะไรเนี่ย
ก่อสร้างไง
หลบพี่หลบพี่กูฟังเองกูฟังเอง
ทั้งหมดแล้วเนี่ย
เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงพวกมึงไม่ใช่ช่างไงพวกมึงไม่ใช่ช่างไงเดี๋ยวมึงรอดูช่างนี่ช่างช่างแบ็คอะ
เองครับคุณปานอ้วน
ไอ้ไอ้
เอากูเกิดอยู่
โอ้โหแม่งไม่มีใครให้กระทืบละโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคนดูเดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะเดี๋ยวผมมาเล่นใหม่นะไอตัวแม่งวิ่งหนีหางจุกตูดไปแล้วน่ะ เออวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากเล่นลิงก์ดิสอยู่ด้านล่างนะน้องๆ
ไปไปไปดิตุน
กูไม่ใครขำแน่นอนแล้วนะ
ตุนตุนไปดิ
อ่ะอ่ะ อ่ะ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 กูว่าเต็มที่เรียบร้อยกูว่าตาย
เอาตุนตุนเอา เอาตุนเอา
อืมอืมกูเสือกเลยเรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่ตาย
ตุน ไอ้ ไอ้
สวย สวย สวยสวย
มีของมีของมีไม่อยากให้คนมีของเล่นไง
สวย สวยหมด หมด หมดหมดไปแล้วหมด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 
อ้าว
เริ่มมาจาก zero และไม่มีเพื่อนอยู่คู่กายกูไม่ใช่เด็กเส้นไม่ใช่ลูกท่านหรือลูกนายกูโตมาด้วยศักดิ์ศรีด้วยสายเลือดลูกผู้ชาย